สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคน พบกัน มื้อนี้ มาแจ้งพี่น้อง เอฟ ซี สุขุทุกคนที่ถาม เป็นยังบ่นอนโรงพยาบาล เหตุผล หลายปัญหา หลายคำถามหลายความคิด ก็คือผมบ่อยากนอน คือผมบ่เซ็น บ่ยินยอม ให้เพิ่นยัดท่อ ให้ผมยัดท่อก็จะได้นอนโรงพยาบาล ยัดท่อลง เส้น เส้นยินยอมก็ห้าสิบห้าสิบ ตายบ่ตายห้าสิบห้าสิบ ก็คือ เหตุผมเป็นรักษาอยู่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น วันที่สี่ ก่อนถล่ม ตรวจเลือดเลือดดี กระแสเลือดดีดีหมด ตรวจหัวใจโรง พยาบาลศูนย์ขอนแก่นชั้นหกก็ดี เดินทางมา มานอนอยู่ปั๊มมันก่อนจะมาบ้าน อันนี้ มาบ่ฮอดบ้าน มาฮอดบ้านก็เลยมานอน มา ฮอดหนองเรือลม ก็เลยโทรบอกพี่บอกน้องไปรับเอา นั่นเดินทางกลับมาจากไปหาหมอขอนแก่น บ่ฮอดบ้านกลับมาบ่ฮอดบ้านลม วันนี้เพิ่นก็เลยพาไปโรงพยาบาล ชุมแพ เหตุผล บอกสู่พี่น้อง เอฟ ซี ฟัง โรงพยาบาลชุมแพบัดนี้ เพิ่นว่า หอบหืดหลาย ร่างกายบ่มีแรง เพิ่น จะ ยัดท่อสายยาง ลงในคอ ให้ญาติพี่น้องมาเซ็น ผมเหี่ยวบ่ออก เหี่ยวขาด ไปไป ไป ไปใส่ท่อเหี่ยว มื้อนั้น บัดนี้ ก็ว่า เออใส่ท่อเหี่ยว บัดนี้อยู่ พอแต่เว้ากันรู้เรื่องแล้วใส่ท่อเหี่ยวบ่เซ็น บ่เซ็นให้ยัดใส่ยางมาใส่ท่อเหี่ยวซื่อๆ ใส่ท่อเหี่ยวก็สิกลับบ้านก็ว่าจั่งซั้น พอแต่เขาให้ญาติรอทางนอก อยู่เข้าไปในห้อง จักอิหยังเป็นอิหยังพี่น้องยัด อัดปากอัดดัง เจาะทั้งแขนทั้งแขนสองข้าง เต็มแขนเต็มคอ บัดนี้ บอก เขาบอกว่าหัวใจเต้น แรงผิดปกติ บ่ไหวแล้ว ประกาศไม้เอิ้นญาติ เข้าไปทางใน ให้ญาติเซ็น นายทวี ต้องยัดท่อสายยางเพื่อช่วยคน ว่าท่านตาย ผมก็ฮู้สติผมอยู่ ผมบ่แม่นคนบ่ฮู้สติ เขาเว้าหยังในหันผมฮู้จักเบิด ว่าเฮาไปดีๆ เฮาสิมาตายย้อนหมอนี่ตัวนี้ คิดว่าในใจแต่บ่ปาก ก็เลยบอกกับพี่บอกน้องว่าบ่ ถอดออก บ่ยัดแล้วก็บ่เซ็นไปตายบ้าน ไปวางสิ พี่น้อง พอยองฮู้จักสติของอยู่ ว่ามื้อนั้นแค่เหี่ยวบ่ออกซื่อ แล้วก็ลุกบ่ได้ย่างบ่ได้ซื่อ วันนี้ เขาก็บอกว่า เจ้าจะได้กลับมาหาข้อยอีกบ่เกินแปด บ่เกินแปดชั่วโมง เจ้าจะต้องตาย เจ้าบ่เสียข้อยซะเบิ่งเจ้าได้กลับมาหาข้อยอีก เพราะว่าถ้าเจ้าบ่ยัดทอ บ่ยัดทอมื้อนั้น ไอ้เส้นมื้อนั้นก็คือผมตายละ ตายคือตักบาตรแล้วแล้วเด้อพี่น้อง นั่นล่ะ คือเหตุผมบ่ยัดทอ เห็นพี่น้องไปหลายคนแล้ว หลานซ้ายไป ย่างไปข้อโมงสิแล้ว เขาก็ ยัดทอไปนี่ละ ตอนเช้าตอนแลงก็ตายจ้อย นี่ล่ะคือเหตุผลที่ผมบ่ยัด อันนี้รอบสอง ไปเมื่อก่อนนี่ หำมันไข่ หำมันบวมขึ้นท่อ ท่อน้อยบกข้าว น้ำหอมเนี่ยมันขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ร่างกายก็บวมขึ้นบวมขึ้นบวมน้ำ ไปไปหาหมอ ไม่ได้ไปห้องฉุกเฉิน ไปหาหมอให้หมอตรวจ หมอตรวจ หมอให้ไปเจาะเลือด ไปเจาะเลือดเจาะบ่ได้ เพราะว่า โอ้ยเสียงธรณีกันแสงบ่ได้ตายแล้วพี่น้องบ้าน บ้านคอยเสียงธรณีกันแสงอีกแล้ว ดังกันเบลแล้วพี่น้อง โอ้ย ตายอีกแล้วพี่น้องทางบ้านคอย ตอนนี้กันเสียงดัง อย่ามาใกล้คอยเด้อ ยาน บ่ทันอยากตาย อยากอยู่นำพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ อืม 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 ไปเจาะเลือด แขนข้างนี้เจาะ สี่ห้าเที่ย มันเจาะบ่ได้ มันบวมมันบ่มีเส้นเลือด แขนข้างนี้ก็เจาะ ห้าเที่ยหกเที่ย มีแต่น้ำออก บ้านนี้ ห้องเจาะเลือดเจาะบ่ได้ ส่งตัวผมไปห้องฉุกเฉิน ไปห้องเก่าละ ห้องที่เคยมาว่าสิเจ็บท้อละ โอ้ยเนาะ เอากูไปยัดท่ออีกแล้วเนาะ ไม่อยากไปก็ได้ไป โอ้ พวกรถยูเขา เขาก็ยูไป ให้นอนทั้งรถ ยูไปไปหอดห้อง เขาก็ว่า คนไข้คนนี้เป็นของเขาแล้วไปหอดเขาก็ เขาให้ญาติเซ็น เซ็นยัดท่อแล้ว เขาว่าบ่เซ็น เอาเข้าไปทางใน พี่น้องเอ้ย เอาใส่ ยังมาติดน้ำอกน้ำเอิก แล้วก็ติดดัง ติดปาก แล้วก็มาเจาะเลือดเขา เจาะเลือดแบบบ่ บ่มีบ่มีเส้นเลือด แทงเข้า จิ้มเข้าจิ้มเข้า จิ้มเข้าฝั่งนั้นจิ้มเข้าฝั่งนี้แทงเข้า จิ้มพร้อมกันสามคน แทงเข็ม โอ้ย ท่านแทงเข็มก็ยังแค่เจาะเลือดธรรมดาบ่แม่น แทงแล้วก็แทงเข้ายัดเข้า มีบักผู้ชายบักหนึ่งเฮ็ดแห้งแห้ง เฮ็ดแห้งแห้ง เฮ็ดคือจังบ่แม่นคนนี่ล่ะเฮ็ดเฮา เอาเข็มมาแทงตุ่มมองพี่น้อง ยังธรรมดาหมอ ยังธรรมดามัน มือนั้น เข็มมาแทงบังตุ่มมอง แทงแล้วก็แทงเข้าตุ่มมองแล้วก็แทงเข้าตุ่มมอง จนผมห้องพี่น้องเก็บหลาย เก็บหลายห้องหลาย วันนี้มันทอดเข็มออก มันก็บอกสำลีมาปิดให้ มันก็ปล่อยไว้ จนเป็นหูเข็มจนเป็นหูเลือด โอ้ยมันตายแท้ๆเลย โอ้พอพอพอหมอคุณหมอ พอแล้ว ไม่เห็นแล้ว พอจะเข้าบ้านพอแล้วที่วางสิ หมอว่าเป็นยังคือห้อง โอ้ย เข็มแทงพร้อมกันเจละสามเข็ม แทงค่อยๆเพื่อ แทงแล้วก็งัดแทงแล้วก็แทงเข่าแทง ก็เขาแทงควายนี่ไหมพี่น้อง เห็นมาก็แทงคอควาย แทงแล้วก็แทงเข่าอีกลึกๆแล้วมาแทงตุ่มมอง โอ้ยพี่น้องเลย บอกผู้ชายพวกนั้นเฮ็ดคักเฮ็ดเนี่ย ผมจำไว้นี่ ปราบใดยังพาผมไปห้องฉุกเฉิน ผมจะบ่ไปรักษาตัว ถ้าบริเวณห้องฉุกเฉินจะไปอยู่ โรงพยาบาล ถ้าไปห้องฉุกเฉินจะบ่ไปเลย บ่ไป นี่แหละพี่น้อง คือเหตุผมที่ ผมบ่รักษาผมบ่ ไปตายที่บ้านดีกว่า บ่เอา ผมมาเบิ่ง ว่าไข้หำไข้ ตัวบวมน้ำบวม บวมบดโตไข้บดโต มาหาหมอเมืองนี้ ก็คือมันเจาะเลือดบ่ได้ มันบวม ผมบอกว่าเศร้าเจาะต่อคุณหมอ ผมมันทรมานมันหลายแล้ว น้ำแขนน้ำขาแม่นเบิด เจาะแล้วผมเจ็บ มันบ่ไหวแล้ว ขอร้อง จนในผมบอกสิ ขอร้อง คือมันเจาะบ่ได้ก็บ่ต้องเจาะผมบางที่ ได้เฮ็ดเถาะ ผมเจ็บทรมานผม บ่แม่นปฏิเสธการรักษา รักษาอยู่แต่ว่ามันเจาะบ่ได้ก็หยุดซะก่อน เอาไว้มือใบใหม่ๆ เมื่อใดเห็นเส้นเลือดค่อยมาเจาะก็ได้ คือความหมายเอาคิดจังซี่ แต่ว่าคุณหมอว่า เอาปฏิเสธการรักษา นั่นละ ก็เลยบ่อยากเว้าอย่างไร มีว่าความ กิ่งสู่พี่น้องฟัง เว้าสู่พี่น้องฟังพี่น้องถามว่าเป็นหยังบ่นอนโรงพยาบาล นี่แหละคือว่าบ่อยากนอน นอนเขาก็จะยัดต่อข่อย เขาก็จะตายที่นี้จากพวกเจ้า นี่ว่าได้เฮ็ดชีพพวกเจ้าเบิ่ง เอา เอาสู่พี่น้องฟังแล้ว นั่นแหละพาแบบ อยู่ผู้เดียวสิล่ะพี่น้อง พี่น้องเมตตากัน ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ ที่พี่น้องโอนเงินโอนของ ซอยค่าพิมพ์เปิด ค่าไฟ ค่าน้ำ ไฟก็เปิดยามคืนเบิดคืน อยู่ผู้เดียว ก็ได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกิน ผู้คนมาก็ฝากคนไปซื้อน้ำกินให้ ไปหาหมอก็ได้จ้างรถคนไป เอาวานนี่ก็ ไปพันหนึ่งค่ารถ ก่อนเนี่ย เลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำบนน้ำ พี่น้องเข้าใจ ขอบคุณหลายๆ บุญคุณของพี่ของน้องทุกคนทุกคน มีค่าสำหรับแอดไลน์ ลืมบุญคุณของพี่ของน้อง เดี๋ยวก็จะจิ้มจะปากกันได้พี่น้องเด้อ ให้กำลังใจกัน ทุกมื้อนี้ แอดทวีคนเดิมอยู่ได้ก็ยังพี่น้อง เอฟ ซี หากว่ามีพี่น้อง เอฟ ซี คงจะบ่เหลือ คงจะบ่ยังแล้วล่ะ คงจะตายแล้ว ช่องทวีคนเดิม เป็นช่องของพี่น้อง เอฟ ซี สู่คู่สู่คน บ่แม่นช่องของแอดผู้เดียว ถ้าหากว่ามีพี่น้อง ก็คงจะไม่มีทวีคนเดิม ให้พี่น้องเข้าใจในจุดนี้ ช่องทวีคนเดิมคือเป็นช่องของพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตาม ในช่องทวีคนเดิม ขอบพระคุณหลายๆที่พี่น้อง ซอย ค่ายุคยา เงินทุกบาททุกสตางค์คอยกลับเกินอภิหนอง ร้อยเท่า พันเท่า ให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งมีความสุขความเจริญ ประสบแต่ความเจริญ มั่งมีสีสุขกันได้พี่น้องเด้อ ร่ำรวยๆงวดนี้ ท่านผู้ใดบ่ซื้อเลขสามตัว เลขมันจะมีสามตัวมาตัวหนึ่ง งวดนี้มันมีสอง มีห้า มีสองมีห้า มีเก้า เลข ภายในสามตัวมาตัวหนึ่ง แน่นอน เออ เอาเอาไว้ ไปเอ็ด หันใจดี หันใจลง ก็จะลงเลขให้ พี่น้องได้เบิ่งอยู่ เพื่อ คันบ่ลงก็บ่ได้ ยานเขาปิดช่อง เหตุผล เอาสู่พี่น้องฟังมึงนี่ละ ส่วนที่เฮ็ดมาได้ ต้อง YouTube เก้าเดือนนั่งได้รับเงิน YouTube เพิ่น รับก็รับบ่หลาย เดือนนี้ก็ได้สามพัน ขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคนที่เข้าใจ ที่ความหักความเพียรให้ความเมตตา ด้วยดีมาตลอด ขอพี่น้องเจริญเจริญเด้อ สาธุ สวัสดีครับ พี่น้องก็บอกว่าลงคลิปดูๆ อยากลงดูอยู่แต่ว่ามันเมื่อย